หนักแน่นรุนแรงเหลือเกิน หนักๆเข้ามันจะแปรปรวนไปหมดเลย ถ้าหากว่ามีถึงขั้น แผ่นดินไหวอยู่ๆก็แผ่นดินมันยุบปุ๊บลงไปเลยเนี่ย <laughs> ยุบปุ๊บลงไปเลยนะ ขณะนั้นก็เกิดไฟอะไรกันขึ้นมาเกิดไฟขึ้นมาดื้ออย่างเงี้ยครับ ใช่ไหม มันจะเป็นลักษณะ ทิ้งบอมซะละมั้งนึกในใจ นั่นนะ เกิดไฟเกิดควันอะไรทีนี้ นะ มันจะไปรูปแบบนั้นนะนะ เอาเถอะอย่าไปไกลไปกว่านั้นเลยพี่ให้รู้แต่เพียงว่า สองทศวรรษก็คือภายในยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย กับประชาชน เจ็ดแปดพันล้านคนเนี่ยโอ้โหเอาไงต่อ ปีนี้เห็นชัดๆเลยโอ้โหปีนี้เยอะมากภัยพิบัติ ใช่ไหมฮะ ปีนี้ยังไม่สิ้นปีนะหกสามเนี่ย <laughs> ยังหนักหนาสาหัสกัน มากเลยนะครับมากๆเลย ฝนตกน้ำท่วมน้ำหลากเอาให้เละเลยโอ้บราซิลเจอหนัก ไม่รู้อยู่ที่อะไรเจอหนักมากเลย น้ำมันบาโอ้โหพัดรถเนี่ยทั้งคันเนี่ยไหลไปตามกระแสน้ำเลยเห็นดื้อๆอย่างเงี้ยครับ ว้าว ก็มันรุนแรงมากเลยครับรถทั้งคันน่ะ พัดน้ำ น้ำพัดรถยนต์ทั้งคันเนี่ยไหลไปตามน้ำดื้อๆเห็นๆเลยนะ ดูซิว่ามันรุนแรงขนาดไหน เอาละนั่นก็คือเรื่องของภัยพิบัติใช่ไหมครับ มันมีแสนยานุภาพใช่ไหมทดลองกันให้เละแข่งขันกันให้อุตรุฮา มาถึงวันนี้ supersonic อะไรเงี้ย พวกความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วเหนือแสงห้าเท่าสิบเท่า เอาต่อสู้กันสารพัดสารเพ มันไปกันใหญ่แล้วนะ อ่ะโดยรวมแล้วก็มากระทบกระเทือนทางด้านความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นแหละ ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม นี่แหละสาเหตุที่เกิดมากเกินเกินไปนะครับ มีหน้า เจ้าชายสิทธัตถะก็ผลิตพลเมืองเพียงพระองค์เดียวก็จบแล้วไม่ให้มีสองเลย นะพระองค์เดียวก็รู้แล้วว่าโอ้การเกิดเป็นทุกข์ ผลิตมาเพื่อพอจะมีประสบการณ์ตรง เล่าให้กับชาวโลกได้รับรู้ เห็นไหม ถ้าไม่มีประสบการณ์ตรง ไปเล่าให้ใครรู้เรื่อง นะ จะอมพระวัดไหนเนี่ยมาเล่า เพราะฉะนั้นต้องมีประสบการณ์ตรง มันจึงจะเล่าสื่ออะไรต่างๆรู้เรื่อง นะเชื่อถือได้ อ่า ใช่นะ เหมือนกับทุกวันนี้นะฮะต้องทำอะไรต่างๆนะได้ได้ แล้วก็มาพูดอะไรต่างๆให้ชาวโลกเขาฟังเนี่ย แล้วก็เกิดผลสำเร็จเนี่ย ก็มีเยอะแยะหน้าจอทุกวัน ยิ่งการเกษตรอะไรต่างๆคนนี้เห็นชัดๆเลยทำกับมือแท้ๆคนอะไรคนนะนะ <coughs> ก็ เชื่อถือได้จริงๆนะคุณโดนอะไร เชื่ออะไร โดนอะไร โดนจันไรอ่ะ ใช่ป่ะ นั่นแหละการเกษตร นั่นน่ะ ลองฟังฟัง ต้องอย่างนั้นเลยฮะ มันถึงจะทำได้จริง นะ มาเล่าให้ชาวบ้านเขาฟังหนึ่งสามสี่ห้า ลองทำไปสิง่ายๆสบายเลยอยู่อย่างสบาย อาหารเป็นตัวหลัก แปลว่าผู้ผลิตอาหารท่านจะอยู่ได้ต่อไปนะครับ กำลังจะบอกว่าพูดทีนี้พอเวลาอาหารน้ำตรงไหนทีนี้ ก็ต้องมีน้ำอีก น้ำจากไหนน้ำจากฟ้า โอ้ไปกันใหญ่ไม่เป็นไร อย่าไปตักอย่าวิตกกระเพื่อม เราให้ฟังแค่นี้อย่าตกใจจนเกินไปนะครับเดี๋ยวตกใจแล้วก็ยุ่งนะพี่ ลุงไม่เกี่ยวนะ อืม อ๋อ บางทีจะเล่าอะไรให้ฟังสิแบบ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ ที่ ที่หนักแน่นรุนแรง
ลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ตามเทรนด์สุขภาพ พร้อมรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากเงินลงทุน
ดูสิ
เอช วี บี อาร์ เอ็ม จี เอช ซี เน้นลงทุนหุ้นทั่วโลกในกลุ่มการแพทย์และการดูแล
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ขณะนี้โลกได้ร้อนขึ้นอีก โดยเกิดไฟป่าในพื้นที่ชุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยการเกิดไฟป่าในภูมิภาคพันตานันของอเมริกาใต้ต่อเนื่องนานหลายเดือน โดยทำลายพื้นที่ไปแล้วกว่าร้อยละยี่สิบแปด กระทบสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์หลายชนิด ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้ โลกต่างจับจ้องไปที่เหตุการณ์ไฟป่าแคลิฟอร์เนียและแอมะซอน พร้อมตั้งคำถามถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่นำมาสู่ภัยอันตรายรุนแรงนี้ โดยล่าสุดแม้แต่พื้นที่ชุ่มน้ำเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็กำลังเกิดไฟป่าอย่างต่อเนื่องมานานหลายเดือน โดยที่โลกภายนอกไม่เคยรับรู้โดยภูมิภาคพันตานาลซึ่งมีความหมายในภาษาโปรตุเกสว่าพื้นที่ชุ่มน้ำและความหมายในภาษาสเปนว่าลุ่มน้ำ โดยตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ กินพื้นที่ระหว่างสามประเทศ คือบราซิล โบลิเวีย และปารากวัย โดยพันตานาลนั้นถือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดของโลก มีขนาดพื้นที่กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งหมดบนโลก โดยพื้นที่ชุ่มน้ำหมายถึงลักษณะทางภูมิประเทศที่มีรูปแบบเป็นพื้นที่ลุ่ม พื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลุ่มชื้นแฉะ พื้นที่ฉ่ำน้ำ มีน้ำท่วม มีน้ำขัง พื้นที่พรุ พื้นที่แหล่งน้ำ ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น ทั้งที่มีน้ำขัง หรือท่วมอยู่ถาวร และชั่วครั้งชั่วคราว ทั้งที่เป็นแหล่งน้ำนิ่ง และน้ำทั้งที่เป็นน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม รวมไปถึงพื้นที่ชายฝั่งทะเล และพื้นที่ของทะเล ในบริเวณซึ่งเมื่อน้ำลดลงต่ำสุด มีความลึกของระดับน้ำไม่เกิน หก เมตร โดยปัจจุบันพันตานัลกำลังได้รับผลกระทบจากไฟป่าครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เปลวไฟได้เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์ โดยไฟป่าได้ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลายชนิด หนึ่งในนั้นก็คือนกแก้วมาคอสีน้ำเงิน หนึ่งในพันนกที่หายากที่สุดในโลก ซึ่งเชื่อกันว่าเหลืออยู่เพียง หกพันห้าร้อย ตัวบนโลกนี้เท่านั้น โดยผลกระทบของไฟป่าพันตาเนายังสร้างผลกระทบต่อโลกทั้งใบ เพราะพื้นที่ชุ่มน้ำ เช่นพันตาเนาเป็นเสมือนอ่างกักเก็บจาน คาร์บอนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ระบบนิเวศแบบพื้นที่ชุ่มน้ำจะดูดซับและกักเก็บคาร์บอนมากกว่าการปล่อยออกมา โดยพื้นที่ชุ่มน้ำมีบทบาทสำคัญในวัฏจักรคาร์บอน และเมื่อระบบนิเวศที่อุดมด้วยคาร์บอนเหล่านี้ถูกไฟเผาไหม้ ก๊าซจำนวนมหาศาลจะถูกปล่อยกลับสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งก่อให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก และนำไปสู่ภาวะโลกร้อนต่อไป โดยอันเดร ลุยซิเกรา ซี อี โอ ของ อี ซี โอ เอ ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งตั้งอยู่ในบราซิล ได้กล่าวว่าพันตานัลมีความสำคัญมากสำหรับโลกใบนี้ เพราะมีพื้นที่ป่าที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นพื้นฐานของชีวิตบนโลก มันมีความสำคัญมากพอๆกับป่าแอมะซอน โดยในปีนี้สถาบันวิจัยอวกาศแห่งชาติของบราซิล หรือ ไอ เอ็น พี อี ได้ตรวจพบการเกิดเพลิงไหม้มากกว่า สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ครั้ง ในพื้นที่ภูมิภาคพันตานัล ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าสถิติไฟป่าจากปี สองพันห้า ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจพบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้ง สำหรับปีนี้ เฉพาะในเดือนกันยายน เกิดไฟป่าถึง แปดพันหนึ่งร้อยหก ครั้ง มากกว่าค่าเฉลี่ยสูงสุดที่เคยบันทึกไว้ถึง สี่ เท่า โดยพันตานัลมีลักษณะเด่นที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าชีพจรน้ำหลาก คือในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนมีนาคม สามในสี่ของที่ราบลุ่มจะถูกน้ำท่วมปกคลุมพื้นที่ แล้วระบายออกในช่วงแล้ง ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน น้ำท่วมตามฤดูกาลนี้ทำให้พันตานัลกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมือนใคร โดยพื้นดินขนาดใหญ่จะเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเกือบสมบูรณ์ โดยพันตานัลนั้นยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าสัตว์แปลกประหลาดหลายพันชนิด เช่นเสือจากัวร์ คาปิบาร่า จระเข้เคแมนดำ นากยักษ์ และนกแก้วมาคอสีน้ำเงิน นอกจากนี้ยังเป็นจุดแวะสำคัญบนเส้นทางของนกอพยพราว หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิดทั้งนี้ไฟป่าแบบเป็นครั้งคราวถือเป็นเรื่องปกติในภูมิภาคพันตานัล ซึ่งมากจนพืชบางชนิดในภูมิภาคมีความต้านทานต่อไฟได้ เช่นมีเปลือกหนาขึ้น หรือหุ้มเมล็ดด้วยเปลือกแข็ง แต่สภาพที่แห้งแล้งผิดปกติในปี สองพันยี่สิบ นี้ ทำให้เปลวไฟลุกลามไปไกลและเร็วขึ้น มีน้ำตามธรรมชาติน้อยลง เนื่องจากมีอุปสรรคน้ำตามธรรมชาติน้อยลง แม้แต่พื้นที่ที่มี
เริ่มรำคาญแล้วนะ เข้าขั้นโฆษณาไม่ใช่อะไร แค่นี้ก็พอแล้วนะ โอ้ย ยอม นี่แหละฮะก็คือโลกใบนี้เนาะ เราอยู่บ้านเรา นิดนิดหน่อยหน่อย ที่อยู่ภาคเหนือไง ของเขาดูสิ ขนาดนั้นนะครับ หนักหนาสากันมากกว่าเราเยอะแยะเลยนะครับ ก็เพราะบ้านเรามี อะไรเนาะพระเจ้าตากสินมหาราช มอบแผ่นดินสยามแห่งนี้เอาไว้เป็นแผ่นดินพุทธบูชา หรือไม่ หนัก มันก็จะกลายเป็นเบา เรื่องของน้ำเนี่ยก็มีปีห้าสี่ ที่ว่าหนักสร้างสกัดมากนะครับ ปีห้าสี่ ปีห้าสี่ก็เป็นที่รู้กัน ที่มันผ่านมา เนาะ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  เอาละผ่านไป เอาแค่นั้นก็พอ มากกว่านี้ก็เดี๋ยวก็ เป็น จุดจุดจุดประสาทเล่นงานอีก <laughs> รู้มากยากนานไง รู้น้อยก็พลอยรำคาญต่อ นี่เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะพี่ อืม เอานะเอาเรื่องนี้เรื่องหนึ่ง สักหน่อยหนึ่งเถอะ เพราะว่า ฟังฟังแล้วมันจะไปรอดไหมเนี่ย เรื่องแสนยานุภาพนะครับ ฟังซิสามสองโป๊ะ ดูซิจะว่าไงโยม เอาละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มีประเด็นข่าวนะครับก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงกันพอสมควรนะครับในเขตของตะวันออกกลาง มันก็เริ่มต้นมาจากที่ทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับผู้นำของอเมริกา ซึ่งก็อยู่ในช่วงของท้ายๆของการ ดำรงตำแหน่งนะครับประธานาธิบดีของสหรัฐ ก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่งทรัมป์เนี่ยก็ได้มีการเคยประกาศไว้ว่า จะทำการไปจัดการกับโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ และต่อจากนั้นมาก็เป็นการเดินสายของ เจ้าหน้าที่นะครับระดับสูงของอเมริกาท่านหนึ่งก็คือทางด้านของนายไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีการต่างประเทศครับก็มีการเดินสายเยือนในเขตของตะวันออกกลางหลายพื้นที่ รวมถึงชาติอย่างอิสราเอลนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นก็ยังไม่มีประเด็นอะไรที่มันสำคัญมาก แต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับเหมือนเป็นการไปรับรองอิสราเอลว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ยครับ อาจจะเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลในอนาคตก็ได้นะครับแล้วก็มีการมาพูดคุย ด้านของความมั่นคงนะครับ และต่อจากนั้นมาครับไม่นานมันก็เกิดเหตุการณ์นะครับที่เรียกว่า สลดอีกครั้งหนึ่งอิหร่านนั้นต้องเสียนะครับ ชนชั้นนำด้านของความมั่นคงนะครับไปอีกหนึ่งคนหลังจากเมื่อประมาณปีเนี่ยก็ได้มีการสูญเสีย หัวหน้ากองทัพคุดนะครับทางด้านของนายพลกาเซมโซไลมานีก็เกิดจากการใช้โดรน เอ็ม คิว เก้า ของกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยครับ ได้มีการใช้อาวุธประเภทจัดการกับบุคคลนะครับก็เล็งเป้าไปยังรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งมีนายพลคนสำคัญของกองทัพคุดอเมริกาเชื่อว่านายพลท่านนี้ครับ มีส่วนเกี่ยวข้องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิรักอเมริกานั้นได้มีการใช้เรื่องของหน่วยข่าวกรองนะครับทำการ หาข่าวแบบนี้นะครับมานานจนในที่สุดครับก็ทราบว่านายพลท่านนี้มีการเคลื่อนไหว และต่อมาครับข่าวในวันนี้ที่ต้องมาพูดถึงกัน อิหร่านนั้นได้สูญเสียนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญด้านของนิวเคลียร์นะครับที่มีชื่อว่านายโมเซน ฟากิซาเด ก็ถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้าของทางด้านอิหร่าน ซึ่งมันก็ไปตรง กับคำที่ทรัมป์นะครับมีการให้สัมภาษณ์ออกมาว่าเขาจะมีการจัดการ เรื่องของโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งในแง่นั้นนะครับก็มองว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะเป็นคนพูดจาน้ำลายนะครับ อาจจะไม่มีการมากระทำจริง แต่ก็ไม่คิดว่าการกระทำของเขาเนี่ยก็คือการไปจัดการบุคคลสำคัญนะครับก็ถือว่าเป็นการตัด เรื่องของความก้าวหน้าด้านของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับอันนี้ก็ทำนั้นได้มีการเปรียบเปยเอามาไว้นะครับครั้งหนึ่ง และหลังจากการไปจัดการกับนักวิทยาศาสตร์อิหร่านนะครับท่านนี้ก็เลยทำให้ เกิดเรื่องของหลักฐานต่างๆนะครับก็คือทางด้านของตำรวจแล้วก็หน่วยความมั่นคงของอิหร่าน ก็ปรากฏว่าก็ไปพบนะครับเรื่องของกระสุนปืน ผู้ผลิตเนี่ยนะครับก็มาจากทางด้านของอิสราเอล อิหร่านนั้นก็เลยพุ่งเป้านะครับไปที่ทางด้านของอเมริกาเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง และผู้ลงมือก็คือทางด้านของอิสราเอล โดยมีการใช้สายลับนะครับมีการแทรกซึมเข้ามา เพื่อทำการเข้ามาลอบสังหาร นักวิทยาศาสตร์นะครับคนสำคัญ ก็เลยทำให้ทางด้านของอิสราเอลเวลานี้ครับก็นั่งไม่ติดนะครับถึงแม้ว่า รัฐบาลอิสราเอลเวลานี้ก็มีการออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นกับเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้เวลานี้ครับก็มีการยกมาตรการรักษาความปลอดภัยในระดับชั้นสูงนะครับแก่สถานทูตทั้งโลกครับเวลานี้ ถึงแม้ว่าทางด้านของอิสราเอลเนี่ยครับออกมาปฏิเสธอย่างเป็นทางการว่าฉันไม่ได้กระทำครับ แต่ว่าทางด้านอิหร่านเนี่ยก็เขาก็มีหลักฐานแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ทางด้านของอิสราเอล ท่านผู้ชมครับธงสีเลือดนะครับที่มีการชักขึ้นมาสู่ยอดเสาเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา จนถึงบัดนี้นะครับ ก็ยังไม่มีการชักลง และเวลานี้อิหร่านนั้นได้มีการมาสูญเสียคนสำคัญนะครับอีกสองคน ถึงแม้ว่าอิหร่านบอกว่าเวลานี้ครับจะยังไม่มีการไปตอบโต้ ทางด้านของอเมริกาหรือแม้แต่ทางด้านของอิสราเอล เพราะเขามีความเชื่อมั่นว่า ทางด้านของสหรัฐอเมริกากับทางด้านของอิสราเอลเนี่ยครับต้องการที่จะมาปลุกปั่น เหตุการณ์ต่างๆให้มันเกิดขึ้นในเขตของตะวันออกกลาง เพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างสำหรับผู้นำของอเมริกาที่มีชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็มีความหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความมั่นคงของทางด้านอิสราเอลนะครับก็เลยต้องมีการไปจัดการ นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญครับที่มีชื่อว่าโมเซน ฟาคิซาเด ด้วยการไปจู่โจมนะครับรถยนต์โดยมีการใช้กระสุน เหตุการณ์ก็ไม่น่าเชื่อครับมันเกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งในเขตชานกรุงเตหะรานซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของอิหร่าน เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาครับ แต่ก็มีความเชื่อมั่นว่าอิหร่านนั้นจะต้องมีการตอบโต้เอาคืนครับในเวลาที่เหมาะสม แต่ไม่ใช่เวลานี้ สาเหตุก็มาจากว่าเขาไม่ต้องการที่จะมากระพือ เหตุการณ์นะครับให้มันมีความตึงเครียดแต่ในด้านหนึ่งครับ กองกำลังทหารของเขาก็มีการเตรียมเรื่องของระบบขีปนาวุธแต่ก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการพุ่งเป้าไปยังทางด้านของอิสราเอลนะครับอย่างแน่นอน แต่เวลาเหมาะสมของอิหร่านนั้นมันเมื่อไหร่นะครับเขาก็ยังไม่มีการแจ้งออกมาว่าจะมีการกระทำการบางอย่างนั้นเมื่อไหร่กันแน่ แต่ก็มีความเชื่อมั่นว่าทางด้านของอิหร่านนั้นจะต้องมีการเอาคืนอย่างแน่นอนครับในเวลาที่เหมาะสม แต่ว่าการเอาคืนดังกล่าวนั้นจะเป็นการเอาคืนโดยการใช้ขีปนาวุธเหมือนกับในช่วงแรกๆเมื่อประมาณต้นปีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตาม แต่ว่าอีกในด้านหนึ่งครับก็คือทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยครับก็มีการส่งเรื่องของเรือบรรทุกบิน ยู เอส เอส นิมิตก็ถือว่าเป็นเรือบรรทุกบินที่มีขนาดใหญ่ลำหนึ่งของอเมริกา ก็มาพร้อมกับกองเรือติดตามจำนวนหนึ่งครับก็มีการเดินทางเข้ามายังเขตน่านน้ำสากล ตรงบริเวณอ่าวเปอร์เซียตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วครับ ซึ่งกองเรือที่ห้าของสหรัฐอเมริกานั้นก็มีฐานประจำการอยู่ณ ประเทศบาห์เรนนะครับแต่ก็ยังมีการออกมายืนยันนะครับว่าการมาของกองเรือบรรทุกบิน ยู เอส เอส นิมิตครั้งนี้ ก็เพื่อมาสนับสนุนนะครับปฏิบัติการถอนทหารอเมริกันออกจากอิรัก แล้วก็ที่อัฟกานิสถานที่มันกำลังจะเกิดขึ้นครับในวันที่ สิบห้า มกราคมของปีหน้า แต่เขาก็บอกว่าการมาของเรือแบบนี้ครับไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ก็มีความเชื่อมั่นว่าเหตุการณ์ที่อเมริกานั้นมีการส่งกองเรือแบบนี้มา ก็ไม่น่าที่จะไว้วางใจมากนักนะครับ และถ้าหากอเมริกานั้นได้มีการส่งกองเรือเข้ามาสมทบอีกนะครับ เป็นลำที่สองและลำที่สามอันนี้ก็มีความเชื่อมั่นได้ว่าเหตุการณ์นั้นน่าจะมีการลุกลามบานปลายนะครับ แต่ว่าการส่งเรือแบบนี้ก็เพื่อมีการเข้ามาคุ้มกัน หรืออาจจะมีการเข้ามาปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้แน่นอน เหตุการณ์แบบนี้ครับก็คิดว่าน่าที่จะติดตามนะครับกันต่อไป สวัสดีครับ อย่าลืมกดติด
เอาละ ขออนุญาตนิดนึงเถอะ ไอ้ตรงนี้เวลาฟังฟังดูแล้วเนี่ย แน่นอนนะฮะทางด้านฝั่ง การที่จะมีนิวเคลียร์ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ที่ผลิตไฟฟ้าใช้กันโอเคละ ทีนี้จะทำนอกเหนือไปจากนั้นสิ จะพัฒนามาเป็นอาวุธนิวเคลียร์ตรงนั้นแหละ มันก็ต้องใช้ ความรู้ความสามารถเทคนิคกันเยอะแยะมากมายมหาศาล ลำพัง ประเทศหนึ่งประเทศเดียวประเทศใดที่ว่าคงเอาไม่อยู่ คงไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่าจะมีอีกสองประเทศที่ไม่ได้เอ่ยถึงเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่ทางด้านฝั่งตะวันออก มหาอำนาจ คงจะ ช่วยเหลือกันทุกๆวิธีที่จะให้มันเกิด ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมา ไอ้ตรงเนี้ย เป็นไปได้ไหมเนี่ย เมื่อเวลา เขามองไปว่า จะเป็นอิสราเอล หรือว่า ยู เอส เอ ร่วมมือกัน มันก็มองด้านนี้มันก็มองได้ เพราะว่าเขาเป็นคู่ตุลางันมาตั้งนานนักหนาแล้ว เขาประกาศไม่เผาผีกันไม่รู้กี่ศตวรรษกันแล้วนะ <laughs> สองประเทศเนี่ย ใช่ไหมฮะ ใช่นะใช่นะเอาละอันนี้ไว้กองหนึ่ง นะส่วนทางด้านฝั่ง มหาอำนาจฝั่งตะวันออก คำถามเป็นไปได้ไหม เห็นไหม ไอ้ตรงนี้ต่างหาก คล้ายๆกับว่า จะขึ้นตรงกับ ใครล่ะ มหาอำนาจฝั่งตะวันออกมันมีอยู่สองชาติใหญ่ๆไม่ใช่เหรอเห็นไหมครับ ใช่ไหมล่ะ ตรงจุดนั้นต่างหาก แย่งกันหรือเปล่า ในการจะมี ให้ถือครอง ให้มีน้ำหนักมากๆเพราะมันเป็นอาวุธ นิวเคลียร์ ตรงนี้ต่างหากมองกันหรือเปล่าไม่รู้ลุงก็มองไปอย่างนั้นแหละ สมมุติว่า ตะวันออก นะ ประเทศใดประเทศหนึ่ง จัดการกับนักเคมีระดับ บิดาเนี่ยไป นะ แล้วก็โยนไปให้เป็นความผิด ของทางด้านฝั่ง อิสราเอล มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแต่ สิ่งที่พอจับทางได้จริงๆคือลูกกระสุนเนี่ย ทำมาจากอิสราเอล ไอ้ตรงนั้นต่างหาก ที่มันใช่ไหม ทีนี้ถามไปถามมาแล้วใครจะไปยอมรับล่ะครับ โจรที่ไหนก็จะมายอมรับ <laughs> ว่าตัวเองเป็นคนทำก็แปลว่าต้องงมเข็มในมหาสมุทรต่อ ใช่ไหม บุคคลที่รู้ดีที่สุด เวลานี้นะ ก็น่าจะเป็น หนึ่งสองสามสี่ประเทศ ไม่รู้ใคร ที่จะเป็นคนจัดการ กับนักเคมีที่ว่าเห็นไหม ไม่รู้ถ้าถ้าลุงมองลุงก็ต้องมองไปรูปแบบอย่างนี้ เอาใครนั่งข้างในเก่งนี่เนี่ย <laughs> ใช่ไหมฮะเอา ใครเจอพระเจ้าก่อน ก็ให้พระเจ้าเป็นตัวชี้ตัว ใช่ไหมฮะ ใช่นะ แต่ละชาติแต่ประเทศก็มีไม่ใช่เหรอ มีพระเจ้าส่วน ประเทศ มา ก็ถามมาสิครับทีนี้ ทางในทางนอกนั่นแหละครับ คำตอบสุดท้ายน่าจะอยู่ตรงนั้นซะมากกว่า ก็มนุษย์หูทิพย์ตาทิพย์ ที่จะรู้กับสิ่งเหล่านี้ได้ มีแม่ในโลกใบนี้ นะ ถ้ามี มันก็น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายได้ ถ้าไม่มี ก็ต้องวุ่นวายกันต่อไปก็แค่นั้นนะครับ ใช่ไหมฮะ ไม่รู้นะฮะ ใครเชื่อถือพระอัลเลอฮ์ก็ถามพระอัลเลอฮ์ดู ใครเชื่อถือพระผู้เป็นเจ้าก็ถามพระผู้เป็นเจ้าดู ใครเชื่อถือ อะไรต่อล่ะ พระนารายณ์ก็ถามพระนารายณ์ดู <laughs> ใช่ไหมฮะ หรือว่าใครเชื่อถือ อะไรอีกอะ พระพุทธเจ้า ก็ปฏิบัติธรรมเข้าไปให้ถึงกันดู โสดาสกทาอนาและอรหันต์เนี่ยก็จะรู้ตรงนั้น ว่าไผเป็นไผ ไอ้สี่เจ้าที่ว่าเนี่ย ผู้ที่รับเต็มๆก็คืออิหร่านใช่ไหมล่ะรับไปแล้วเนี่ย สังเวยชีวิตไปแล้วหนึ่งรับเต็มๆใช่ไหม เอา อีกสามสี่ประเทศก็ งมเข็มมาเองกันแล้วกันลุงไม่เกี่ยว ลุงรู้อย่างเดียว รู้กันแค่นี้ก็พอแล้วมากไปกว่านี้ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราต่อ <laughs> ตัดบทดื้อๆเลยลุง <laughs> เราให้ฟังนิดหน่อยก็พอ เรามากไปกว่านั้นก็จะกลายเป็นอ่า เข้าไปยุ่งเกี่ยว รู้แค่นี้ก็เกินพอแล้วผมว่านะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้ มันจะไปยังไงต่อ ก็ลำบากกันแล้วกัน รวมความนั่นก็คือโลกใบนี้ ป่วยหนักนะฮะ โลกใบนี้ป่วยหนัก มนุษย์ในโลกใบนี้ก็เช่นเดียวกันก็ป่วยหนักเช่นเดียวกัน เพราะมนุษย์เนี่ยคือส่วนย่อของโลก